สวัสดีค่ะ FC วันนี้เราก็จะ นำเสนอสูตรบนชนกัน มาเน้นสูตร ชน เด่นตัวเดียว คลิปผ่านมานี่ก็ ให้เด่นไปแล้วนะคะแต่ก็ อยากจะให้ FC ได้ ความมั่นใจเพิ่มเข้ามาอีกว่าสัญจรนี้จะมีโอกาส เข้าไหม เพราะว่า สัญจรนี้เขาบอกมันอาถรรพ์ เลข9จะมา เราเดี๋ยวมาดูสูตรของเราว่า ชนกัน4สูตร นะคะ FC ก่อนจะดูก็ดูคำเตือนก่อน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ FC เราก็จะ นำตัวเด่นให้ FC ได้เห็น ใครที่ เข้ามาใหม่ยังไม่กดไลค์กดติดตามกด สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ นะคะเป็นแนวทาง ให้ FC ได้เห็น บางที เราได้ แนวทาง ก็ดีๆไปเราก็มีโอกาส จะถูกรางวัลนะคะ เราก็จะนำตัวเด่นมาให้ FC เห็นว่า เด่นของเรา รอบนี้ เราจะไม่ให้ สูตรที่หนึ่ง เราจะเน้นไปเลยสูตรที่หนึ่งก็คือเราได้9สูตรที่หนึ่งนี้เราได้9นะคะ FC งวดที่แล้วก็เข้า5นี่งวดสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สองนี้ เราได้79นะคะสูตรนี้นะคะ สูตรที่สองแล้ว เราก็จะนำสูตรที่สาม ให้ FC ได้เห็น ว่า4 5เรามาจากไหนนะคะ 4 5แล้วเอามาจากไหนสูตรไหนเราจะได้4 5ก็ เราก็ติดมาเป็น4 5 6ได้ FC สูตรนี้นะคะ4 5 6นะคะ แล้วก็จะ สูตรนี้ก็เข้าดีมาก เข้าล่างเข้าบนเราก็จะ งวดนี้ก็ติด3กับ4เหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้ลงให้หรอกนะคะ FC สูตรนี้ก็ เราจะมาคัด เลขเด่นนะคะ FC 4 5เมื่อกี้นี้4 5 6ไปแล้วนะคะ เนี่ย4 5 4 5นี้ถ้าก็ชน สองสูตรนะคะ4 5 6สูตร8นะคะสูตร8 4 5 6แล้ว แล้วก็ สูตรแม่นๆนี่คือเราต้องการให้ FC มั่นใจ35นะคะ35นี่ ก็คือสูตรนี้นะคะ45ไปแล้ว35ไปแล้วก็904เราสูตรเยอะ เราก็ อยากให้ FC ได้ สูตรนี้904นะคะ อยากให้ถูกนะคะ อยากให้ถูกถึงได้พยายามทำให้เยอะมากที่สุดนะคะ อยากให้ FC ได้ ถูกรางวัลกัน สูตร67นะคะ สูตรนี้ก็ได้9อีกนะคะ FC นี่สูตรนี้ก็ได้9ชนก็เท่ากับ9สูตรนี้ก็ติด4กับ5นะคะ4กับ5นี่ชนมาแล้วนี่3สูตรแล้ว FC 7กับ9นี่ก็ชน2สูตรนะคะ ชนอีกแล้วนะคะ7กับ9 7กับ9เรา จะคำนวณให้ได้แค่ ชุด ที่มีติดในนี้ ก็ เท่ากับว่า9ที่ชนมา2 7มาชนมา2แล้วก็ขึ้นมา7อีกตัวหนึ่งนะคะ FC 9อีกตัวหนึ่งนะ ชนมา ชุดนี้ก็ มานะคะ FC 7 กับ 8 แล้ว7รอบนี้ก็ถือว่าเด่นนะคะ FC 7 กับ 8เราพยายามจะให้มัน มีสูตรนี้ อีกสูตรหนึ่งกันแล้วกัน นะคะ FC เขาติดบนล่างเขายังไม่หลุดนะคะ FC ติดบนล่างเขายังไม่หลุด135 135แล้วมาจะมายังไง เราก็ต้องไว้ไปจับเป็น กับอีกชุดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เราเอาแค่นี้ก่อนเราจะ เน้นเป็น2ตัวอย่างเดียว เราก็จะตัดเลขไม่น่าลงทุนออกนะคะ FC สูตรที่ว่านี้ก็เข้ามา ตลอดนะคะ เด่นที่สุด 9เราจะตัดเลขไม่น่าลงทุนออกนะ FC เลขไม่น่าลงทุนก็คือ5หลักร้อยคูณ หลักร้อยบวก4นะคะ คือ5นะคะ5เราจะตัดออกนะคะ FC เราก็จะเหลืออยู่ 7 7 2 3 4ลอง เด่น1พย1ทค68เด่นบน9กับ7นะคะ FC 9กับ7เราก็จะมาใช้3 4 6 3 4 6 8นี้เราจะ มันเลขไม่น่าลงทุนนะคะ FC เราก็จะ เอาออกเราก็จะ มาจับ เด่นบน อันนี้ติดบนติดบน เลขเราจะ ใช้เป็นหลักนี้เป็นจับนะคะ FC เราจะใช้9นี่เป็นหลักหน่วยนะคะ เราใช้9เป็นหลักหน่วยเราก็จะใช้3 9 49 69นะคะ เลขก็อยู่ในชุด ชนไปแล้ว2คลิปนะคะ จะอยู่ในชุดเดียวกัน7ถ้าเป็น7มานะคะ FC เขาบอก7 7มาแล้วก็จะเป็น ยถาก็จะเอาตัวเดียวก็คือ76นะคะ แล้วก็ กัน นะคะ กันก็คือ เราก็จะใช้6นะคะ46นะคะ แล้วก็3ยถาเขาก็ไม่ค่อยชอบนะคะถ้า FC ให้ไม่ใช่ชอบ FC ก็จัดไปก็แล้วกันนะคะ46แล้วก็7 76เรามีแล้วนะคะ มันก็จะมีอยู่แค่นี้ ถ้าเราจะจับก็อีกคู่หนึ่งก็คือ77หรือ97หรือ99นะคะ FC เพราะว่าเด่นของเรามันจะเป็นเด่น9เด่น9บน ถ้าเลข มาคู่ก็จะเป็น99นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่าน ดูไปก่อนก็ได้นะครับสัญจร บางทีสัญจรก็ ทำให้เราหลุดได้นะคะ FC ลงให้21พย68ดูให้รวย789มีแค่นี้นะคะ ขอให้ มานกันทุกคนแค่ไปดู เป็นแนวทาง ถ้าใครยัง คิดว่า ยังไม่ถูกใจก็ดูไปก่อนนะคะ แคปเลยนะคะขอให้หมานกันนะคะ รอบนี้ก็ เลขเด่นชนเราก็จะไว้ไป สรุปรอบสุดท้ายนะคะ FC โค้งสุดท้ายสวัสดีค่ะ